สวัสดีค่ะมาพบกับเล็กพัดสอนนะคะในวัย 63 ปีค่ะวันนี้การที่เราจะแข็งแรงและสุขภาพดีนะคะเราต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะวันนี้เรามารู้กันนะคะ สิ่งแรกก็คือ ออกกำลังกายนะคะที่พี่เล็กบอกว่า ปั้นหุ่นรุ่นคุณย่าวัยเลข 60 ขึ้นไปก็คือออกกำลังกายให้พอสมควรกับวัยเรานะคะซึ่งวัยเราอาจจะ 40 50 60 ก็ต้องออกกำลังกายไม่เหมือนกัน 60 เราจะไปกระโดดโลดเต้นมันคงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นออกกำลังกายเดี๋ยวจะตัดออกมาเป็นคลิปว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะในวัยที่เลข 6 ไปแล้วนะคะต่อมาค่ะอาหารการกินค่ะอาหารการกินไม่ใช่ว่ากินวันนี้นะคะส่งผลเลยมันไม่ใช่นะคะการที่เราส่งผลให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บในวัย 50-60 เนี่ยมันส่งผล การกินเรามาตั้งแต่วัยสัก30 30 กว่า 40 50 เริ่มมาเห็นผลตอนระยะ 50-60 ที่เราเป็นโรคเสื่อมโรคอะไรกันเพราะสาเหตุนี้เพราะฉะนั้นการกินช่วงอายุ 40 ก็ต้องกินอย่างหนึ่ง 50 กินอย่างหนึ่ง 60 การเผาผลาญไม่ดีฟันก็ไม่ดีนะคะการระบบการย่อยไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นการลดปริมาณการกินดีที่สุดอาจจะกินแค่2มื้อมื้อเย็นลดปริมาณการกินลงมาหรือแรกๆเราลดไม่ได้อาจจะมื้อละนิดมื้อละนิดนะคะแล้วก็ลดจนกว่าเราจะชินนะคะแล้วก็ตอนเย็นอาจจะกินเป็นพืชผักผลไม้ไปแทนนะคะซึ่งจะไม่ก่อให้เรา มีน้ำหนักตัวเกินนะคะต่อมาค่ะ นอกจากการออกกำลังกายอาหารแล้ว อารมณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่อวัยเรามากขึ้นอารมณ์จะโกรธ จะโมโห เร็วเนี่ยต้อง เรียกว่าปล่อยวางนะคะเพราะว่าเมื่อวัยเรามากขึ้นอารมณ์โกรธต่างๆจะทำให้เรายิ่งประสบปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ไว กว่าคนที่เขามีอายุน้อยๆนะคะวันนี้สิ่งแรกเลยก็คือที่เราจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพเรื่อยๆนะคะดูแลถึงเซลล์ดูแลเซลล์แล้วก็อารมณ์เนี่ยนะสำคัญมากอารมณ์สำคัญมากและต่อมาค่ะ การฝึกสมองอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นเราอายุเยอะเราก็เล่นมือถือเล่นไลน์เล่นอะไรนะคะมีการคิดตลอดคิดเราไม่ใช่คิดฟุ้งซ่านนะคะหมายถึงคิด เลขบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นการฝึกสมองเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งไหนที่เราไม่ได้ใช้มันจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะคะทุกคนที่สมองเสื่อมทุกคนที่เขามีปัญหาในเรื่องของ ไม่ได้ใช้งานแล้วมันหมดไปเพราะสาเหตุนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกสิ่งนั้นตลอดหรือไม่ได้ทำตลอดปล่อยไว้นะคะแม้แต่เครื่องไฟฟ้า เราปล่อยไว้มันยังเสื่อมเลยนะคะ วันนี้ค่ะฝาก4ข้อไว้ให้กับทุกๆท่านก่อนที่จะมาสุขภาพดีแล้วก็เรียกว่าสร้างหุ่นปั้นเงินล้านโดยเล็กภัสสรเราจะต้อง ประกอบด้วยตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ